ตอนนี้เราอยู่ที่ขนส่งนครชัยแอร์เนาะวันนี้ก็จะเป็นการเริ่มทริปด้วยรถทัวร์เดินทางไปอุบลราชธานีแล้วก็จะข้ามไปเที่ยวปากเซไปประเทศลาวนะคะตอนนี้เป็นเวลาประมาณเอ่อเกือบหกโมงเย็นแล้วเราได้รอบรถประมาณหกโมงครึ่งก็เดี๋ยวเราออกไปเดินทางกัน ตั๋วเป็นแบบ อ่าใช่ค่ะแคปหน้าจอมานะคะเออนี่ โอเคทุกคน มาแล้ว จริงๆก็คือต้องมารอรถออกนะนี่รถก็คือรถเราแล้วเราจะไปนครชัยแอร์คันนี้ เออ สอง เอ ค่ะ สอง เอ อ๋อโอเคขอบคุณ ค่ะ นี้เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวลาวใต้กัน โดยนี่จะเป็นครั้งแรกที่เราผ่านด่านช่องแม็กหลังจากที่ คลิปที่แล้วเราไปที่หลวงพระบาง แต่ว่าเราไปเข้าตรงด่านหนองคายมาเนาะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาลงที่บขส.อุบลราชธานีนี่แหละ เราก็จะอ่าซื้อตั๋วรถจากบขส.ไปส่งที่ปาก ก็เดี๋ยวไปซื้อตั๋วตอนเคาน์เตอร์เปิดอีกที
เดี๋ยวเราเดินไปดูที่เคาน์เตอร์ขายตั๋ว เขาน่าจะเริ่มเปิดให้ซื้อตั๋วแล้ว
นี่ช่องนี้เลย
บ่รถมาแทนรถมาแทนจอดอยู่บ้านพักน่ะ มันมาสิปล่อยไปได้อ้ายมื้อแลงมันบ่มีคนมันอันปล่อยไปบ่ได้ ฮะ แกสั่นอยู่บ้านพาบอกคุยกับเขาให้เขาออกมื้ออื่นสั่น เออเจ้า เจ้ามีเบอร์เขา สองร้อยค่ะ
สองร้อย
เออเออไอ้คุยบอกกับเขาก่อนเกินเกินกับเขานำ
อันนี้ขึ้นรถอยุใสค่ะ
ช่องหมายเลขสองจ้า
ช่องหมายเลขสองไม่ใส่นอกช่องหมายเลขสอง
นี้ขวามือค่ะช่องแรกเสาต้นแรกจ้า
ขวามือ โอเคค่ะ เจ็ดโมง โอเคขอบคุณค่ะ ไป ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วประมาณเออสองร้อยบาทไปรอช่องที่สองก็เดี๋ยวรถจะไปส่งที่ปากเซเลย อันนี้รถบัสปากเซมาแล้วเนาะก็จะขึ้นตรงนี้รอสักพักให้เขาเรียกขึ้นรถเดี๋ยวเราก็เดินไปขึ้นรถตรงนู้น เชื่อว่ามีคนที่กำลังจะไปเที่ยวเหมือนกันเยอะอยู่พอสมควรตอนนี้ได้เวลาเหมือนคนจะเริ่มทยอยขึ้นรถแล้วนะไปได้เวลาออกเดินทางแล้ว เจ้าของเคยไปบ่ ไหน ตอนนี้ก็คือขึ้นรถบัส มาแล้วเรียบร้อยเนาะ ก็เป็นรถบัส อ่า อุบลปากเซ ซื้อตั๋วที่ขนส่งนี่แหละ ราคาประมาณสองร้อยบาท แต่เราไปเจอกันที่ด่านช่อง
พอรถบัสเดินทางใกล้ถึงด่านช่องเม็ก เจ้าหน้าที่เขาก็จะมาแจกใบตมให้เนาะ ก็จะเป็นใบตรวจคนเข้าเมือง มีให้กรอกสองฝั่ง Arrival ก็คือฝั่งขาเข้า แล้วก็ Departure ฝั่งขาออก เราก็จะกรอกทั้งสองใบเลยนะคะ ตอนนี้รถบัสก็กำลังจอดให้คนที่ไม่มีพาสปอร์ตลงเข้าไปขอออกหนังสือผ่านแดนชั่วคราว
ไปทุกคน
ก็ไม่เหนือต้องไปจับมาสิ
ไปจ๊อบพาสปอร์ตกัน แล้วเราก็จะไปจ๊อบพาสปอร์ต ฝั่งขาออก จากไทยก่อนเนาะ ก่อนที่จะไปแบบว่า จ๊อบอีกทีหนึ่งฝั่งลาว นี่นะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก่อน ข้างในถ่ายไม่ได้นะคะ
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life as
ตอนนี้เราก็คือมาถึงตรงนี้แล้วก็คือด่านช่องเม็ก ด่านช่องเม็กก็คือจะเป็นด่านที่เข้าสู่ลาวใต้นั่นเองเนาะ เจ้าพาสปอร์ตเรียบร้อยใช่ไหมออกมาแล้วก็จะมาตรงนี้ เดี๋ยวเราเดินลอดไปปุ๊บแล้วเราก็จะไปเจ้าฝั่งลาวอีกรอบหนึ่ง อ๋อ
อันนี้ลาวโทรคอม อันนี้ยูนิเทลจ้ะ
โอเคค่ะ คราวที่แล้วน่าจะใช้อันนี้
โอเค เอาอันนี้นะ
อันไหนดีกว่ากัน
อ่า ถ้าปากเซจะเป็นยูนิเทลค่ะ
อ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวลองอันนี้เพราะว่าคราวที่แล้วนะใช้อันนี้ไป
โอเค โอเค
อันนี้ร้อยหนึ่งจ่ายก่อนนะ
อ่าที่ปุ่นนะคะ
นี่จ้าถึงแล้ว อันนี้เป็นด่านฝั่งลาว เราก็จะมาจ๊อบพาสปอร์ตอีกรอบนึงตรงนี้ อันนั้นรถบัสเรา แล้วก็ไปรอขึ้นรถบัสตรงนู้น อ่านว่าอะไรอ่ะ คนเมื่อกี้ใช่ไหม เดินลงไปเอ่อ ปั๊มพาสปอร์ตที่นี่ ก็คือด่านลาว ก็คือด่านตรวจคนเข้าเมืองของเรานั่นแหละ แล้วก็มีค่าค่าธรรมเนียมผ่านเข้าแดนหนึ่งร้อยบาทเนาะ แล้วก็แลกเงินจากฝั่งฝั่งไทยมาแล้วนะ ได้ rate ประมาณหกแสนสี่มาดูตรงหน้าด่านตรงเนี้ย ก็ประมาณหกแสนสี่เหมือนกัน แต่บางเจ้าก็ประมาณหกสาม จริงๆก็อยากจะแวะดูของอยู่ตรงนู้นอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าเห็นแบบว่าคนเขาเดินมาที่รถบัส ก็เลยเดินมา นี่รถกำลังจะออกแล้วนะ เมื่อกี้แลกเงินเพิ่มไปอีกสองพันหก rate หกสี่เหมือนเดิม
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
ตอนนี้ก็คือถึง ปากเซแล้วนะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวรถเขาก็จะไปส่งให้ที่ท่ารถเนาะ พอดีหนูจะเที่ยวในปากเซแต่หนูไม่รู้ว่าลงตรงไหนมันลงได้
เลย
ลงตรงนี้
มันจะเป็นตลาดดาวเรือง
อ๋อ
เที่ยวปากเซลงเลยเนี่ยทางตรงที่ตลาดดาวเรือง
อ๋อ โอเคโอเค อ๋อเหรอคะโอเค
ได้
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ลงเลย
อ่า
ได้ลงเลย
ขอบคุณค่ะ
ถ้าปากเซลงเลย
อ๋อ
อ่าถ้าปากเซต้องลงเลย
บ๊ายบาย
แขกคนไทยที่ว่าสิขวาในเมืองลงนี่เด้อมันจังไกลมีรถตุก
อ่า
ตัวตรงนี้ก็ได้ครับ ลงงานอะไร เราเพื่อมันก็ยาว ถ้าจะเข้าเมืองต้องนั่งรถอย่างนี้ ไปลงถ้าจะเข้าเมืองไปลงหลักแปดมันจะสุดเมืองไกลไปอีกที
อืม คิดค่ารถเท่าไหร่คะ
ไม่รู้สิมันเย็นครับ
อ๋อสี่หมื่น
กระเป๋านี่เก็บให้แป๊บนึง
อืม
แล้วเดี๋ยวจะไปอันนู้นเลยไหมอ่ะ
ไปไหนคะ
ปัดฟาร์มไป ไม่ไปเที่ยวที่นี่อย่างเดียว
ยัง ใช่ใช่
ไปพรุ่งนี้ยัง
ใช่ค่ะ
ไปดูก่อนวันนี้
อ๋อ อันนี้มาจากที่ไหนกันคะ
พี่ดาวพี่ดาว
พัทลุง อ๋อ เหมือนมีเพื่อนอยู่พัทลุงเลย อ๋อใช่ <laughs> สบายดี <laughs> เช็คอิน อ้าว มื้อนี้บ่แน่นบ่คน โอ้ ดี อุ้ย ตาย้านบ่ยามคืน
บ่บ่บ่เป็นตาย้าน
บ่ บ่มีแม่นบ่แฮ่งคนแฮ่งอยากย้าน
เออบ่มี
เลยต้อง
เดี๋ยว บ่มีเดี๋ยว
มื้อนี้มีหมู่นอนบ่
มีผู้นี้ผู้หนึ่งคนไทยคือกัน
อ๋อ โอเคค่ะ คนไทยบ่ อืม ขอบใจเด้อ เอ้ย ตอนนี้ก็ถึงโฮสเทลแล้วนะ เดี๋ยวเราว่าจะอาบน้ำก่อน อันนี้ต้องต้องใส่อย่างแค่พาสปอร์ตวะ
อ่าพาสปอร์ตเหมือนกันเลย แล้วเอสิจ่ายเป็นบาทบ่หรือเป็นกีบ
เป็นกีบค่ะ
โอ้กีบเนาะ สี่ร้อยห้าพันกีบ
เออเด้อ สามแสน เที่ยวใดใดแน่
อ่าเที่ยวภูสะเหลา ผาใหญ่ไปเบิ่งวิว
อ๋อ อันนี้ไปบ่ทันแล้วเด้อ
อ่าน่าจะบ่ทัน
โอเคค่ะ
สามโมงแล้วก็ไปกันน่าจะได้อาจจะมามามามืดแล้ว
โอ อ๋อ มันจะมืด อันพอดีหนูสิไปภูสะเหลาขี่ตรงไปเลยแม่นบ่
ขี่ไปเรื่อยๆประมาณ ตรงไป
ประมาณ
สองกิโลแล้วไปเลี้ยวนี่ เลี้ยวนี่แล้วก็ตรงไปอีก
อ๋อ
แล้วก็ข้ามสะพานใกล้ตลาดดาวเรือง
อ๋อ โอเคค่ะ แมวเหมียว ปั๊มอยู่นี่ไกลบ่
ปั๊มหยัง
ปั๊มน้ำมัน
นี่นี่ได้เลี้ยวนี่
อ๋อเลี้ยวไปนี่ก็ฮอดแล้ว
มันป้ายขาวนี่ก็แม่นดอก
อ๋อ
อยู่เบื้องซ้ายมือ
อือฮึอยู่เบื้องซ้าย
แม่นโง่ปึ๊บขี่ไปน้อยหนึ่งก็แนมเห็นดอกซ้ายมือ
เนาะ
เออ
บ่มีฝั่งขวาแน่ติ
บ่บ่ มาคนเดียวซะบ่
ค่ะ
โอ้กล้ามาดอกคนเดียว
อ๋อ นี่หั่นให้แหน่ได้บ่อ๋อกัดกินจั่งซี้เลย
ได้กินเลย
<laughs> ให้กินเลย โอเคค่ะ ซาวพัน สองหมื่นหนึ่งพัน คล้ายๆกับที่เราไปกิน ที่ไหนสักที่วะ จะลองกินอุ้ยแต่ว่าดูกับขนมปังแบบก่อน อ่ะเหนียว <laughs> มันกินยังไงทำไมมันเหนียวจัง เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ไง อืมก็ได้อยู่ ข้างในก็มีหมูยอ มีตับ แล้วก็มีซอสมายองเนสซอสพริกแล้วก็โรยพริกป่นแล้วก็มีเอ่อมะละกอ มะละกอขูด ฮัลโหล พี่ค่ะโอ้
ค่ะ
ยคือไว้สวยท่านตาเถอะค่ะ ท่านตาสวัสดีค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นพี่สาว
โอ้
เออ
อันนี้เดี๋ยวหนูจ่ายเงินก่อนเดี๋ยวหนูลืม
จ้ะอัน
ตอนนี้เราก็กำลังขับมอเตอร์ไซค์ไปกันที่วัดภูสะเหลานะคะ ใช่ค่ะ เราไม่ได้เป็นคนขับเอง เพราะว่าที่ร้านข้าวจี่ปาเต้เขาเห็นท่าทางเราแล้วก็คือไม่ชินถนนไม่ชินทาง แล้วก็ที่ลาวเขาขับรถกันฝั่งขวามือส่วนที่ไทยเราขับฝั่งซ้ายมือ เพราะฉะนั้นเราก็จะงงๆแล้วก็ อ่า อ่าขับไม่ค่อยถนัดเนาะก็เลยอาสาที่จะเป็นคนขับให้ จริงๆพี่เขาก็จะไปวัดภูสะเหลาวันนี้อยู่แล้ว
ตอนนี้นะเราก็คือขึ้นมาตรงจุดชมวิวหน้าพระพุทธรูปองค์ใหญ่ อันนี้คือเป็นสะพานที่สร้างในช่วงสงครามโลกเนาะก็จะเป็นสะพานญี่ปุ่นลาวไปก็จะเห็นแบบปากเซ บรรยากาศดี เสร็จแล้วเหรอคะ เสร็จแล้วบ่
เฮ็ดอะไร
อ้าวมองนี่บ่ไหวบ่แม่
ฝากนบอะไรอยู่ในกระดาษ
อ๋อ
เดินไปเทิงที่จะว่าท่านเห็น
ฟังเลยเหรอ
เออ
เอาไป อ๋อก็เดิน ตอนนี้คนเยอะเลย เดี๋ยวแป๊บนึง
จะบ่อยากถ่ายรูปบ่
ถ่ายบ่ ไปถ่ายให้หนูบ่
เออมาสิถ่ายให้
โอ้ยอีหลีเหรอ
เออมา
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ไปถ่ายหมองพุ่นน่ะจะงาม
อ่า
เอ้ยขอบคุณ
ตอนนี้เราก็กำลังจะพาทุกคนเดินไปที่จุดชมวิวอีกหนึ่งจุดนะคะ ก็คือเดินขึ้นมาจากพระพุทธรูปองค์ใหญ่ตรงนั้นขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นลานโล่งๆให้แบบว่าเราได้ชมวิวตรงนี้เนาะก็จะเป็นวิวแม่น้ำแล้วก็วิวภูเขาบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ลมเย็นตลอด อี พี หน้าเราก็จะพาทุกคนแว้นมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวชมธรรมชาติแห่งลาวใต้ อย่างน้ำตกสุดฮิต น้ำตกตาดฟาน น้ำตกตาดเยียง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปวิดีโอ
twenty-nine and I find myself
แล้วก็ร่วมออกเดินทางไปพร้อม
what did happened to the last ten?
กันนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ากล้องพร้อมหรือยัง หนึ่งสอง
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยเหรอคะ
รออะไร
ถามเฉย
<laughs> หนึ่งสองสาม